วันนี้โนหนึ่งเมืองไทยก็มาด้วย ตัวขาวอย่างกับสำลีแต่เปิดมาทีสีดำดำน้องเอาด้วย
เดินเข้ามาเมื่อกี้พี่เห็นหนูยิ้มแล้วก็จิ้มหนูเฉยรู้ตัวว่าหนูหน้าตาดีแต่ถ้าเจอมาดีก็ไม่ได้นะเดาเนยไปนวลเดาเนยไปนั่งเดาเนยไปบ้างเข้าหน้าตาเกินไม่เอาแบงค์เดียไม่เอาแบงค์ห้าไม่เอาแบงค์ฟ้าแบงค์ขายมาเลย
ยังไงยังไงยังไง ปลุกความเป็นชายข้างในตัวคุณแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์ จิตสำนึกบอกให้บันทึกวิดีโอ Let's go Hey มาเรเข้ามามาดูโคโยตีบนรถปิกอัพในคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับ
อยู่ข้างบนรถยนต์ที่กินกับผู้คนมากมาย
เชิญเชิญ โคโยตีบนรถปิกอัพในคุณพี่
เซ็กซี่ไหมครับ สนุกกับตัณหา
อาหารตาของพวกผู้ชาย หนึ่งรอบหนึ่งรอบ